เช้านี้เราก็จะออกมาดูพ่อยายทวดนะครับ เกียรติศักดิ์ ออกมาไถนา รัฐบาลรณรงค์ไม่ให้จุดฟางนะครับ ไถเข้าไหม ไถได้ไหม เรามาดูกัน การที่ไม่จุดฟางดู ถ้านาไหนไม่อัดฟางก็จะไถยากหน่อยนะครับ ไถก็เป็นก้อนโคโลเคเล่ คือฮามเนาะ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับ แต่ทำไงได้นะครับ ก็คือเขารณรงค์ไม่ให้จุดตอซังนะครับ บางนาก็หลอยจุดนะครับผม หลอยจุดแล้วก็ลามไปทั่วนะครับ เดือดร้อนรถดับเพลิงอีกเนาะ อันนี้ก็มาดูกัน ก็พอได้ครับ นะครับ เพราะนานี้เขาอัดฟางแล้วก็ไอ้ผูกวัวผูกควาย มันก็เลยทำให้ไถได้ดี เรียบนะครับ ก็ออกมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้เท่านี้ละ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยดี ก็ไถนิ่ม เพราะว่าฝนตกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตกแรงจนน้ำขัง ทีนี้มันก็เลยทำให้ไถง่ายหน่อยนะครับ มันก็จะลำบากตรงที่มีฟางนี่แหละ ตรงไหนมีฟางก็จะเป็นฮามๆ หน่อยเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นฮาม ภาษากลางเขาก็ว่ามันไม่เข้าเด้นะครับ ไถได้ดีไม่ต้องกลัวครับ บางนาก็หลอยจุดไป เจ้าเฉาก๊วยก็มาเล่นด้วย กาเกอก็หลายนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก็มีสองงานครับ งานนี้กับงานนี้แล้วงานบนอีก รวมแล้วนานี้ 4 ไร่นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ คลิปบ้านๆ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ ครับผม